ครับกำลังจะเก็บของอ้นเรียกมานะครับ ว่าปลาเข้าครับผม อืม
แม่งมาแล้วนะ เก็บเบ็ดดิ เอ้ยไม่เป็นไรข้ามข้ามข้าม
ค่อมไปเลยค่อมไปเลย เอาไปเลย โอ้โหเบ็ดพ่อมึงนี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลงไปอย่างเดียวเลย
ฝืนไม่ได้เหรอไม่ไปเยอะจัง บึกหรือเปล่า อ้นระวังเข้าต่อนะ
โอ้ยมันมีตอ
เดินลงมาเลยเดินไปเลย
ไปเดียวเลยไปเดียวเลย
ไม่เข้าจริงเหรอ ปิดปิดหน้ามันสนิทหน่อยได้ปะล่ะ มา ลองเอาขึ้นมาดิบังคับมันดิ
อ้นหมุนขึ้นมาเลยอ้นมันมีเกิดมีตอน่ะตรงนั้นน่ะ
ถอยถอยได้ไหมถอยดีกว่า
หมุนมาเลย ไม่ไปเลย
ไม่อ้นถอยหลังมานี่เออ
อ้นเดี๋ยวมันเข้าไอ้ซ่า
ถอยดิถอยทีละนิดดิเออ
ยืนมา
ไม่ไม่ไม่ต้องอย่างนั้น โอเคงั้นแหละนั่นแหละนิดนึงถอย
เอาออกมา นั่น ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปลองฝืนได้ไหม เอ็นมันใหญ่อยู่นะ เอา ยี่สกห้าโลทำเป็นขึ้นยาก เรามาลุ้นกันนะครับตัวปิดท้ายของอ้นมันจะเป็นปลาอะไรนะครับผมแต่วันนี้คอนเทนต์อยากจะเจอบึกนะครับผมเพราะว่าอยู่ที่นี่มีปลาบึกนะครับผม
เอ๊ะทำเอากัน
ดูนะครับ มาจากตรงนู้นนะครับไม่ไม่รู้อ้นเดินเองหรือว่าปลาพามานะครับผมก็ลองลุ้นตามเขาดู อยู่แล้วใช่ปะ
ยังไม่ยังไม่ไปยังไม่ไป
ฝืนฝืนได้ไหมฝืนเลยฝืนเลยเออ อย่าปล่อยมันเกินมันก็ไปดิ
ต้องไปตามมัน
ไม่รู้ใหญ่หรือมันมั่ว <laughs> มันหลอกตัวเองเปล่าไม่รู้ <laughs> ตั้งแต่ ตั้งแต่มื้อเช้าแล้ว <laughs> เฮ้ยสุดแล้วสุดแล้ว โอเคครับ ก็มาชมบรรยากาศไปในตัวเลยครับผม นี่ครับ ปลา ปลาปลาอยากให้เรามาชมบรรยากาศนะครับผมเห็นว่าผมไม่ได้เดินมาถ่ายนะเมื่อแต่ตกปลาอยู่ เนี่ยครับผม ก็ที่ตกปลายาวเลยครับผมเนี่ยครับ
น้ำน้ำตื้นไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
ลงเลยนะ
เฮ้ยจะลงไปทำไมล่ะ
เออเดี๋ยวเสียงดังอ้น
โอ้
อ้นมือเล่นดีดิเดี๋ยวก็ข้า เพราะว่าอะไรอ้นว่าบึก
ค่อยๆ
อ้นมามาฝั่งนี้ด้วย
นี่แหละจุดภูมิศาสตร์ตรงนี้กำลังพอดี
น่ากลัวเยอะปะเออไอ้อ้นต่อเพียบเลย
ถอยมานี่ เออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละทีละนิด เคนั่นแหละ นั่นแหละ
เอาขึ้นมาเลยอ้นเอาขึ้นมาเลย
ไม่ไม่เขย่าอย่างนั้นเดี๋ยวปากฉีก
มันเริ่มเหนื่อยแล้ว
โอเค ไม่กระชากไม่กระชากหนืดดิหนืด
อ้นอย่าไปอ้นเอ้ยตรงนั้นตอมเยอะ
หนืด
เฮ้ยไปแล้ว
ก้มแล้วก็ขึ้นเอาก้มแล้วขึ้นไง
นี่เหรอ
เออนั่นแหละปล่อยลงดิ
ตอนน่ะ
องศาลง ไม่ไม่ไม่ก้มถูกแล้ว
ฮะตอมึงเดินไปฝั่งนู้นเลย
นั่นแหละ นี่ไง จังหวะ พึบปล่อยเออขึ้น เคนั่นแหละเออ
เห็นยัง มันในร้อยรถนะอู้ อู้ อ้นอย่าเสียงดัง อ๋อ เห็นยัง เห็นตัวมันยัง อุ้ย ไอ้บึกเกย บอกแล้วกูไม่ยอมแพ้วันนี้
ก็ วันนี้คอนเทนต์เรา
แม่งลากมาจากท้ายบ่อจนเนี่ย
น่าจะสำเร็จนะครับผมตามล่าหาปลาบึกที่ไผ่ ไล่ภูล้อมกระป๊อกสีนะผม
อ้นเดี๋ยวมันขาด
ความตั้งใจนะผมวันนี้ปลาก็กินจนอิ่มคุ้มครับผม มีสิบให้สิบครับผมแนะนำอยากให้มาครับผม
เข้ามาเข้ามา
นั่นแหละนั่นแหละ ค่อยๆค่อยๆนั่นแหละเราไม่ต้องปล่อยมันเราล้างมันเลยละ มันก็เริ่มเหนื่อยแล้วน่าจะไม่เกินไม่กี่โลหรอก
ล็อกพัง ล็อกตัวล็อกพัง อะไร เบรกพังเหรอ
เบรกพังเหรอปิดปิดปะ
ไม่ไม่ตัวเนี้ย
โอ้ตัวหมุนพังไม่เป็นไร
นี่
ฝืนฝืนฝืนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ลอกพีชีพ เจอปลาบึกลอกพีชีพ
ไอโอ๊ตแล้วนะ มันหมดแรงแล้ว
ทุกคนใครมีร้านขายลอกถูกๆก็แนะนำมาหน่อยนะผม เผื่อจะให้เจ้าอ้นนะครับรู้สึกตัวตัว
โอ๊ตจะจับสายดิ
ตัวนี้จะพีชีพไปแล้วนะครับผม
ไอจับสายเออมันจะหมดแรงแล้วเอาขึ้นมาขึ้นมาจับสาย โอ้ยจะจับสาย
ปล่อยปล่อยเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันดีดเดี๋ยวมันดีดเดี๋ยวมันบาดมือมึง
โอ๊ยปล่อย
มันเริ่มเหนื่อยแล้วอ้นถอยหลังแล้วก็ยกขึ้น ค่อยๆถอยไม่ต้องปล่อยไปเยอะ
มันมันมันไม่อยู่ติด
ไม่หยุดใช่ไหม <laughs> ลอกก็พัง มาดูสภาพลอกครับทุกคน ลองหาปลาบึกอยากได้ปลาบึกแต่ของที่ใช้งานไม่
ทำไมไม่เข้าหมาป่าวะ
ไม่พร้อมเลยนะครับ
ไม่เข้าคันนอกแล้วไม่เข้าคันเลยคันเล็กนิดเดียว
อ่ะนี่
แล้วพังแล้ว
โอเคไปนั่นแหละฝืนมันดิเออ
ไอ้วดรอ พอไปช้อนให้มัน ไอ้วดช้อน พอพอไปนึง
เฮ้ยเจ็บแป๊บนึงทำไมอ่ะ
พอพออย่าอย่าจับกัน
ไม่จับนี่เลย ไม่อ้นไปมันก็มันก็ถอยไปอยู่ดีอ่ะ มันต้องบวกแล้วแหละเพราะว่ามันเหนื่อย แต่บวกค่อยๆอ่ะ
ไอตัวเชี่ยเนี่ยมันขึ้น ไอ้วัดรอวัด
ถอยถอยไปเลย ลองลองฝืนดิ
โอ้มาตรงนี้ดิ
อ่ะถอยถอยเลย ถอย เออถอยไป ยาวไปฝืนมันได้ลูก ถอยไป รอรอให้หัวมันโผล่ก่อนโอ๊ตเดี๋ยวก่อน
พอไปช้อนให้มัน
ไม่ต้องเอาอ้นตามมันโอ๊ตตามมันไป ถอยไปเลยสุดเลย นั่นแหละคอ มันเริ่มเหนื่อยแล้วเหรอรอแป๊บนึง
โอ้ยลอกร้อนเลย
จับหน้าลอกไว้ดิจับหน้าลอกไว้ดิ
ไอ้วัดระวังติดไหม พ่อ พอพอพอปล่อยโอ้ยจับสาย โอ้ย ถ้าลอกไม่พังนะ
ถอยถอยขึ้นไปนั่นแหละจะจังหวะมันอยู่ไม่มีอะไรแล้วถอยขึ้นไปเลย ถอยยาวไปดิ ถอยยาวไปเลยบวกแม่งเลย มันก็เหนื่อยแล้ว
โอ้ยมารอขาดไม่ใช่ปลาบึก
ไม่ใช่เหรอ
เทพามั้ง
เหรอ ทุกคนลอกพีชีพอีกแล้วครับผม <laughs> ไหนพ่อดูดิ
ต้องลงเนี่ย
ครับทุกคน สำเร็จนะครับ อ้นมาเยอร์ฟิชชิ่งนะครับผม
หาอย่างนี้
นี่ครับ
หาอย่างนี้หาอย่างนี้
ก็วันนี้คอนเทนต์ เป็น
ห้าโลมั้ง
หรือจะชั่งไหมล่ะขอเขาชั่งแป๊บนึงไหมล่ะ จับมัน ยังไงไหนไหนไหนก็ได้ละขอชั่งนิดนึงแล้วกัน
ใช่เหรอ
เออลอกหัก ตัวมันใหญ่ไง ขาหักเฉยๆ
โอ้นี่แหละทำได้
อ่ะอ้น ถืออ้นถ่ายแล้วเดี๋ยวพ่อจะ สรุปผลงาน
ตัวใหม่พังเรียบร้อย
ไหนน้อยจะเอาบึกน้อย
พังแล้วมั้ง พัง
มันหนัก ถ้าช่างพัง
พัง
ถ้าช่างพังลอกหัก
ไปช่างพังครับทุกคน เออไม่ได้
กิโลหนักเกิน
คอนเทนต์
สิบห้าเกือบยี่สิบอ่ะ
เกือบ
ไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบมั้ง เบ็ดพังแล้วหน่อย
ไม่ได้
ค่อยปล่อยเดี๋ยวมันมันเล่นนาน
เพลงไซส์นี่มันต้องเบ็ดเราอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปก่อน
อย่างเงี้ยเลยเนี่ย
บอกแล้วอ้น หมาหมู่ครับ
ครับทุกคนคอนเทนต์สำเร็จนะครับผมล่าปลาบึกอยู่ไล่ภูล้อมนะครับผมก็ตอนนี้ ปลาเข้าดีนะครับผมปลานิลปลา ปลายี่สกนะครับผมปลาเข้านะครับ เดี๋ยวเราอนุบาลเขาแป๊บนึงนะครับผม
ถ้าเอาอยู่นี้ก็ไม่อยู่หรอกบอกเลย ไอตัวนี้แหละที่มันขึ้น โคตรได้บึก
โอ้ตอนแรกคือเทพาแม่งตัวโคตรใหญ่ ไปเลยปล่อยเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วนะ
ไป ไปแล้ว ไปแล้วนะ
โอเค
เฮ้ย
สำเร็จครับคอนเทนต์ไปเดี๋ยวเราให้ไปดูลอกที่เอาขึ้นวันนี้แล้วกันลอกพีชีพไปอีกหนึ่งครับผม โอเคครับ ก็ลอกพังแล้วนะผมลอกตัวนี้ที่อ้นได้งานมันเกิด แล้วก็ได้บึกที่ไร่ภูล้อมนะครับผม ก็ได้ยินแว่วๆว่าแม่นกเป็นโบตพีนะผม ก็ได้มาโฆษณาตอนเมื่อเช้าเนี่ยตอนที่เอากาแฟไปเสิร์ฟ ก็ยังไงเดี๋ยวลองขอดูนะครับเอาอ้น ขอกับแม่นกโบตพีหน่อย
ตั้งหน่อย
ขอตั้งหน่อย ให้ดีป่าวะ
<laughs>
มัน
เอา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 เดี๋ยวให้
โอเคครับ
ขอเบสได้ไหม
เบสได้ได้ได้
โอเคครับ
ปีนี้ขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไง ใครมีโปรแกรมที่ว่า แฟนอย่างเราอ่ะเราชอบตกปลาเราซื้อเบ็ดใช่ปะล่ะเราซื้อเบ็ด เราผู้ชายเราซื้อเบ็ดแต่ถ้ามีใครอยากปลอบใจแม่บ้าน
ไปด้วยเลย
อยากจะซื้อของบำรุงของรักหุ่นรักสุขภาพติดต่อแม่นกได้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook
ดึงไว้ฟัง
ขึ้น เอฟ บี ไว้ให้นะครับผมครับสวัสดีครับวันนี้มาเยอร์ฟิชชิ่งก็ขอปิดคลิปแค่นี้กันแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะนะถ้าใครอยากมาร่วมสนุกหรือว่ามาพักผ่อนกับครอบครัวก็แนะนำเลยครับผมที่นี่รับประกันผมยังไงมีปลากินแน่นอนครับผมปลากินได้หมดทุกอย่างนะครับปลาดุกปลา สวายปลายี่สก ปลา ปลากระพงทำกินได้หมดนะครับผมก็คือฟรีสไตล์เจ้าของไอ้ไร่ไม่ว่าได้เท่าไหร่กินเท่านั้นแต่ห้ามนำออกแค่นั้นผม ก็วันนี้ก็จะฝากไปแค่นี้แล้วครับผมเก็บแค่นี้แล้วผมก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมโอเคครับขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิดนะครับผมบ๊ายบาย